Good morning Denmark. Hvordan går det i dag? Jeg går godt. Hvem er dig? Hvordan går det i dag? คุณเป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ สวัสดีตอนเช้านะคะ ที่นี่เดนมาร์กค่ะนะคะ 9 โมงเช้าค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยสวยเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเต๋าก็จะมาพากย์เป็นเสียงเดนมาร์กให้เพื่อนๆฟังเนาะ จะได้เรียนภาษาไปด้วยค่ะ ดีไหม ดีไหมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็มาดูหิมะกันด้วย ว้าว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  ความหนาวของหิมะนะคะ ก็จะมีความสวย เพราะว่าหิมะมันสีขาวมาก และเต๋าก็ดื่มกาแฟยามเช้า เพื่อจะปลุกพลังตัวเองนะคะ ให้ตัวเองตื่นขึ้นมาค่ะนะเพื่อจะได้มีวันดีๆ แล้วก็ดื่มกาแฟแล้วก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แต่งชุดสวยๆ แล้วก็มาทำคลิปเพื่อที่จะเอาโฆษณาในสตรีมกันนะคะ โอเคไหมเพื่อนๆนะคะ ดีเนาะ Morning morning นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีวันดีๆนะคะ ในวันนี้นะคะ Good morning, good day everyone นะคะ ขอให้มีวันที่ดีๆค่ะ Good day, good day ค่ะ